แม่มาเสร็จก่อน ไป
ย่างไก่
ย่างที่ผลไปเกลืออยู่ผล เอาเกลือกุ๊กกุ๊กเบิ้ง หวานลง ยำมายำมามาเกลืออยู่หัน พี่ตีมาใส่บนห้างมันพี่ อืม กุ๊ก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 เบิ่ง หวานหวาน กุ๊ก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 เบิ่ง หวานมาพี่นตีกล้องอยู่บนเดียว สะเรื่อง หวานมาใส่ขี้ดินพี่